สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับพี่น้องครับนะ นะครับ สวัสดีเพื่อนๆผ่านหน้าจอโทรศัพท์นะครับ ผ่าน Facebook เนาะ นะครับมื้อนี้สิพาพี่พาน้องเฮามาเบิ่ง อ่าเขาปรับที่นะครับเฮ็ดห้องแถวว่าซั่น นะครับพิกัดก็เดี๋ยวปักไว้แถวคอมเมนต์นะครับคร่าวๆก็แถวซอยสุพรรณสะพานสี่ว่าซั่น นะครับไปครับพี่น้องไปเบิ่งกัน ไปครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวนัทพามาเบิ่งแมคโคร นี่ เบิ่งแมคโครหน่อยพี่น้อง นี่พาพี่น้องพามาเบิ่งแมคโครครับมื้อนี้ อ่ามาเด้อพี่น้องมาเบิ่งแมคโครมื้อนี้ว่าง เพิ่นว่า ว่างบ่บ่ว่างดอกพี่น้องเดี๋ยวก็ไปเฮ็ดงานคือเก่าล่ะ นะครับ อันเข้าเจ้า ปรับทีครับเฮ็ดห้องแถว นี่พี่น้องมันหกเพิ่นว่า นะครับแถวนี้ก็จะเป็นห้องแถวหมด ผู้ใดสนใจก็ ทักมานะครับหรือว่า <laughs> วันก็ มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง นี่นะครับ แมคโครกำลังปรับที่ทำห้องแถว นะครับเดี๋ยว จังใดก็เดี๋ยวสิอัปเดตเป็นระยะระยะ <coughs> เนาะ นะครับพี่น้องเบิ่งเอา นะครับวันนี้เรามาดูแมคโคร ปรับที่นะครับปกติเฮาสิเห็นอัน รถไถ นะครับซุมื้อนี้ใส่แมคโครเลยครับพี่น้อง อ่า คุณนะยกขึ้นง่ายครับพี่น้องครับ ขุดก็ง่ายเนาะพี่น้องเนาะนะครับซุมื้อนี้ ใช้แมคโครขุดเลยง่ายมาก คุณ ยกหินก้อนบักใหญ่หนึ่ง ยกนิดเดียวหนึ่งโอเคครับพี่น้องไว้ตาม อี พี หน้าครับ